เมื่อไม่นานมาเนี่ยท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้ไปแสดงสาราณียธรรมเนื่องในอายุวัฒนมงคล 63 ปี พระธรรมวชิรมุนีหรือว่าบุญชิต กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครณคณะ3วัดมหาธาตุในสถานะปิยสหาย ร่วมชั้นเรียนปท9วัดสามพระยา แต่ท่านสอบได้ก่อนปี 2528 ด้วยท่านเจ้าคุณอาจารย์ทั้งสองรูปมีคุณูปการต่อบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณบุญชิตเนี่ยเป็นพระอาจารย์ให้พระกรรมฐานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อีกทั้งก็ยังเป็นพระประธานพระวิปัสสนาจารย์ อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็สอนพระนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ และอีกทั้งก็ยังเป็นพระธรรมทูตด้วยนะเห็นกับปฏิปทาและการปฏิบัติตัวของท่านต่อท่านเจ้าคุณเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพนี่นะฮะเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจก็คุยกับท่านอาจารย์ดร.ดลสวัสดิ์ว่าเป็นครูอาจารย์กันหรือไม่อย่างไร ท่านก็เมตตาได้ตอบกลับมาว่าท่านทำปริญญาเอกสาขาพุทธศาสนาภาคภาษาอังกฤษ ท่านบอกว่าอาตมาเป็นประธานที่ปรึกษาหลักสูตรนี้สมัยนั้นไม่มีการเรียนในห้องเรียนทำวิจัยอย่างเดียวถ้าสอนในรูปแบบบรรยายไม่มี มีแต่พบปะนิสิตทั่วๆไปท่านว่าอย่างนั้น จึงขอบพระคุณในความเมตตาที่ท่านได้กรุณาตอบกระผมมาณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ